ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อ้าวไอ้หนู มาทำอะไรที่นี่ ไม่มีบ้านเหรอ น่าสงสารจัง
ผมไม่มีบ้านครับ ผมโดนทิ้งน่ะ
งั้นกลับบ้านตามฉันมานะ
เออขอบคุณมากนะครับคุณลุง
นี่แหละบ้านฉันเอง ต่อไปนี้เรียกฉันว่าพ่อนะไอ้หนู
เออได้สิครับพ่อ ขอบคุณนะครับที่เลี้ยงดูผมนะ
ป่ะ เดี๋ยวพ่อพาไปที่ห้องตามมา
ได้เลยครับพ่อ
อ่ะ นี่ห้องของแก อยู่ซะนะ แล้วก็นอนพักซะนะ
ขอบคุณครับพ่อ นี่คงจะเป็นบ้านใหม่ที่อบอุ่นสินะ ทั้งสวยทั้งอบอุ่นน่าอยู่มากๆเลย เริ่มง่วงแล้วสิ นอนดีกว่า
นี่ชินกูมาช่วยพ่อปลูกดอกไม้หน่อย เสร็จนี่เดี๋ยวกินข้าวกัน
ได้สิครับพ่อ ผมยังง่วงอยู่เลยพ่อ พ่อจะให้ผมช่วยทำสวนใช่ไหมล่ะ โอเคครับพ่อมาผมช่วย
ไงลุงไม่เจอกันนานเลยนะ โถโถไอเด็กนี่สินะ
เฮ้ย พวกแกเป็นใครวะ มาแหกปากหน้าบ้านคนอื่นมีมารยาทตายเหรอมั้ง
จัดการไอ้แก่ก่อนเลยดีกว่า
ปากดีนักนะมึงอ่ะชินกูคงอยากตายน่าดู
มึงหุบปากเลยไอ้ชินกู เดี๋ยวมึงน่ะจะได้เห็นสิ่งที่มึงกลัว <laughs>
อย่าขวางไอ้แก่
ออกไปอย่ามายุ่งกับลูกฉัน
เฮ้ยพวกแกจะทำอะไรนะ ดีนะหลบทันนะแต่พ่อ
เฮ้ยลุง
พ่อ
ลุงแก่แล้วยังจะมาบอกว่าไอ้เด็กกำพร้าที่เป็นลูกอีกเหรอ
ไม่นะพ่อ
<laughs> น่าขำว่ะถึงตามึงละ
เงียบไปเลยไอ้พวกสวะพูดมากอะไรนักหนาว่ารำคาญพวกแกก็มีดีแค่นี้แหละ ไอ้พวกสารเลวเอ้ยเดี๋ยวแก้จะทำอะไรนะ
อาได ปากดีนักนะมึง
โอ๊ย
มึงเงยหน้ามองกูสิไอ้หมาน้อย
หมาอะไรของแกไอ้โง่เอ้ย
แม้ก็อ่านในย่องที่คยเซล
นี่ เดี๋ยวก็
เอาไว้เจอกันนะลาก่อน
สนุกชิบหายเลยว่ะ <laughs> ไปกันเถอะ
ไปเถอะไปหาเด่นกันดีกว่าวะวันนี้แม่งสนุกชิบหายเลย ทำไมมึงช้าจังวะ
โอ้ยเจ็บเป็นบ้าเลยอ่ะ พ่อพ่อโอเคไหมครับพ่อพ่อฟื้นสิพ่อพ่อพ่อไม่ต้องกลัวนะพ่อผมจะพาพ่อไปโรงพยาบาลนะพ่อพ่อฟื้นก่อนนะพ่อพ่ออย่าเป็นอะไรไปเลยนะพ่อ คุณหมอครับพ่อผมเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติด้วยนะคะ คนไข้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
ผมทราบดีครับคุณหมอขอบคุณครับ ไวน์ที่คุณลูกค้าสั่งได้แล้วครับ
อืม อร่อยว่ะ
พวกมึงกินกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
ไงเพื่อนรัก
ใครเพื่อนมึงวะ
นายคงจะหวาดกลัวมากเลยสิเพื่อนยากแต่ไม่ต้องกลัวนะฉันจะทำให้นายหลับสบายนะ
นี่มึงไม่เข็ดอีกเหรอ ไม่ไม่ไม่อย่าอย่า
เสร็จไปหนึ่งเหลืออีกสอง
มันกลับบ้านไปแล้วเชื่อกูดิ กลับเถอะปะ
โอเคโอเคโอเค
ไงไม่เข็ดเหรอวะ
หมดเวลาใช้ชีวิตของพวกแกแล้วล่ะลาโลกนี้ได้เลย <laughs> ว้า จบแล้วสิสนุกเป็นบ้าเลย
นายชินกู เธอจะต้องโดนประหารข้อหาตั้งใจเข่นฆ่า
ใช่ครับที่ผมตั้งใจเข็นฆ่านะแต่มันก็สมควรแล้วนี่ครับถูกไหมล่ะ
เอาตัวมันไปขัง แล้วรอโดนโทษประหารเดี๋ยวนี้
ไปไปกัน
โธ่คุณตำรวจจับดีๆสิครับผมเจ็บนะครับคุณตำรวจ
อย่าพูดมาก อ่ามีคนเรียกยมมา
ครับครับคุณตำรวจไปเถอะครับ เฮ้ยน่าเบื่อชะมัด โอ้ยไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะเบื่อชิบเป่งเลย เออ สวัสดีครับ
นี่ นายชินกู อยากพ้นโทษประหารหรือเปล่าครับ
คุณหมายความว่าอย่างไงเหรอครับ ผมยินยอมก็ได้ครับ